อุ้ยทำไมผอมจังเลยวะ รักมิ้วครับพี่เบนซ์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเมื่อกี้คุณพูดอย่างนี้กับพี่ชายผมได้ไง เฮ้ยคุณพูดอย่างนี้
รักพี่กีมครับ
แล้วผมติดไหม ติดแว่นพิมพ์จะไม่ตก
ห้ามใจเอาไว้ก่อนจะได้ไม่ดูเรียกร้องจนเกินไปคำว่ารักเก็บไว้ ข้างใน แต่เธอเอาแต่แกล้งหยอดจะไม่ให้ฉันใจร้อนจะให้ฉันทำอะไร ก็ฉันชอบเธอ ไม่ทน อีกแล้วมันจะทนไม่ไหวเธอช่วยหยุดน่ารักที่เธอได้ไหม ถ้าเธอนั้นยังไม่ฟังฉันนั้นจะสาปให้เธอ ให้เธอหลงฉันเพียงคนเดียวทุกวันไม่ว่าหันทางไหนก็เจอผูกใจฉัน ไว้ที่เธอให้มีฉันคนเดียว จงเตรียมตัวไว้ให้ดี บอกรักฉันทุกคำไม่ว่าที่ไหนฉันจะทำให้เธอได้ชดใช้กันด้วยคำว่ารักเรื่อยไป ให้เราจะมองตากันทุกวัน และคำให้รักฉันตลอดไป ด้วยมนต์ความรัก ฉันจะใช้มันมาใจของเธอ คนอะไรน่ารักจัง ก็ชอบมาให้ความหวังทำให้ฉันรักหมดใจ ใช่ไหมเธอ ฉันกลัวจะสายอาจจะดูใจร้ายขอโทษเธอเอาไว้ไม่ให้ไปไหน ถ้าเธอนั้นยังไม่ฟังฉันนั้นจะเสกให้เธอ ให้เธอหลงฉันเพียงคนเดียวทุกวันไม่ว่าหันทางไหนก็เจอผูกใจฉันไว้ที่เธอให้มีฉันคนเดียว จงเตรียมตัวไว้ให้ดี บอกรักฉันทุกครั้งไม่ว่าที่ไหนฉันจะทำให้เธอได้ชดใช้กันด้วยคำว่ารักเรื่อยไป สะกดใจเธอแบบนี้ทุกวัน ขอสั่งให้รักฉันตลอดไป ด้วยมนต์ความรักฉันจะใช้มันมาใจของเธอ ฉันทุกครั้งไม่ว่าที่ไหน ให้ฉันบังคับให้เธอต้องวนอยู่ในภวังค์แห่งความหวัง ลาสักล้านครั้งเธอพอใจไหมและฉันนั้นต้องการแค่หัวใจของเธอแค่เธอคนเดียวอยู่ที่ฉันบอกให้ฉันจะรักเธอตลอดไปฝากหัวใจไว้ที่เธอ ขอโทษที่รักก่อนเธอทำให้ฉันมาเจอทั้งใจ
せーの
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราคิสึคิสึเนะค่ะ
พวกเรา คิสึคิสึเนะค่ะ ทุกคนเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมากค่ะ เอาล่ะในวันนี้ก็ อาจจะมีคนที่ พอจะคุ้นหน้าคุ้นตาพวกเรากันบ้างแต่ก็ มาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าเนาะก็ อ่ะ ทางนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะ มิวส์คิสึคิสึเนะสีส้มนะคะ
มิว สวัสดีค่ะกีตาร์คิสึคิสึเนะสีแดงค่ะ
กีตาร์ สวัสดีค่ะ คิมคิสึคิสึเนะสีฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะ แอร์ออนคิสึคิสึเนะสีม่วงค่ะ สวัสดีค่ะ ไอซ์วาคิสึคิสึเนะสีเหลืองค่ะ
ก็ สำหรับวันนี้นะคะก็ มีหนึ่งคนที่ขาดหายไป ก็คือ น้องเบลนะคะก็เกิดอุบิเหตุนิดหน่อยแต่ก็ พวกเราก็จะยัง ทำให้ดีที่สุดเนาะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะวันนี้ก็ วันนี้ก็จะเป็น stage
เป็น stage สุดท้ายของหนูนะคะ
สุดท้าย
ไหนขอเสียงให้พี่ไอซ์วาหน่อยค่ะ สุดยอดมากเก่งมากเก่งมากเลย
แล้วก็
ค่ะก็
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราคิสึคิสึเนะต่อไปด้วยนะคะแล้วก็ จากที่ได้ประกาศไปแล้วว่าหลังจากนี้พวกเราก็จะมี การหยุดพักกิจกรรมวงนะคะก็ stage นี้ก็จะเป็น stage สุดท้ายของพวกเราในปีนี้นะคะก็
ฝากคิดถึงพวกเราด้วยนะคะ งั้นเราไปต่อกันเลยดีกว่าค่ะ กับเพลง
ในกับเพลง เพลง ไหนหยุดแซวพี่คิมได้แล้วต่อไปเพลงอะไรใครรู้บ้าง เพลงอะไรคะเพลงอะไร มีใครรู้บ้างไหมคะว่าเพลงต่อไป
By My Side ค่ะ
เอาครับ เป็นเช้าเหรอ เอาเอาเอา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยที่ต้องมาเจอเรื่องสิ่งกับปัญหามากมายหลายสิ่ง บางทีก็ถอดใจ อยากจะโยนมันทิ้งไป หากวันนี้มีเราก็ดี จะอยู่ตรงนี้จะคอยรับฟัง จะคอยช่วยปลอบใจ และจะเดินไปด้วยกัน อยากจะได้เธอ และฉันจะเฝ้ารอ คอย วัน วันที่เราได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้ง ในวันที่ฟ้าได้เมฆหมอกแค่มีเธออยู่ข้างกัน มีเพียงฉันและเธอเราคอยเติมเต็มความรักเป็นความช้ำเป็นความสุขเพียงเธอกับฉันจับมือไปด้วยกันเปลี่ยนเรื่องราวเลวร้ายให้กลายเป็นดี ในวันที่เราต้องห่างกันไกล อยากให้รู้มีคนห่วงใย อยู่ตรงนี้ และจะคอยคิดถึงกัน อยู่ตรงนั้นจะเป็นอย่างไร เกิดปัญหาอะไรบ้างไหม เป็นห่วงนะ และยังคงคิดถึงเธอ อยากเจอหน้าเธอ และฉันจะเฝ้ารอ คอย วัน วันที่เราได้กลับมาเดินทางตามความฝัน เพียงเธอกับฉัน ร่วมสู้ต่อ เราจะผ่านไปด้วยกัน หากว่าโชคชะตาลิขิตให้เราต้องแพ้ และว่าฟ้าไม่เป็นใจเพียงเธอกับฉันจับมือไปด้วยกันข้ามเรื่องราวที่ร้ายร้ายไปด้วยกัน วันที่เราได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งในวันที่ฟ้าไร้เมฆหมอกแค่มีเธออยู่ข้างกันวันที่เราได้กลับมาเดินทางตามความฝันเพียงเธอกับฉันเดินสู้ต่อเราจะผ่านไปด้วยกันหากว่าโชคชะตาลิขิตให้เราต้องแพ้แต่ว่าฟ้าไม่เป็นใจเพียงเธอกับฉันจับมือไปด้วยกันข้ามเรื่องราวที่ร้ายร้ายเพียงเธอกับฉันจับมือไปด้วยกันความใฝ่ฝันของเราจะคว้ามา
สุดยอดมากค่ะ ความเหนื่อยระดับสุดยอดนะ พักเบรกอีกสักครู่นะคะ
พักเบรกกี่นาทีดีคะ
สักห้าสิบนาที
เยอะไป
ทุกคนก็คือปูเสื่อนอนรอเลยนะคะ อ่าก็ลืมบอกไปว่า เพลงของพวกเรานะคะก็ มีสตรีมมิ่งนะคะใน Spotify Apple Music YouTube แล้วก็ JOOX แล้วก็ช่องทางอื่นอีกมากมายนะคะก็ทุกคนสามารถเข้าไปฟังเพลงของพวกเรากันได้นะคะ สามารถไปปั่นวิวให้พวกเรากันได้นะคะ
มีใครฟังเพลงของพวกเราบ่อยๆบ้างไหมคะ อ่าก็ยังมีอยู่บ้าง ถ้าคนไหนยังไม่เคยเข้าไปฟังก็ฝากด้วยนะคะ Kiss Kitsune search เข้าไปได้เลยเจอแน่นอนนะคะ
ช่วยกันปั่นวิวหน่อยนะคะ ขอสักแบบร้อยล้านวิวนะคะ ตอนนี้ก็คือยอดวิวที่ฟัง คือพวกเราเปิดฟังกันเองตอนซ้อมนะคะ
งั้น ไปยัง ไป
ไปต่อเลย
ไปต่อเลย
ว่าเช้าแล้วก็แบบช่วงบ่ายมีบาร์บีคิว แต่แต่ว่าแต่ว่าอันนี้มันเป็นที่
มี
เราเรา
มีความฝัน ว่าเราจะไปด้วยกันเพียงแค่เรามีกันและกันมาเดินร่วมทาง เส้นทางจะยากเย็นแค่ไหนแม้มีอะไรมาขวางร่วมทางเราจะก้าวข้ามมันไปด้วยใจ ไม่หยุดฝัน และเราจะเดินก้าวไป ไม่ว่าอะไรจะมาขวาง ถ้าพวกเราอยู่ข้างกันก็ไม่กลัวทั้งนั้นความฝันที่เราเฝ้ารอก็จะได้ใจ ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนเส้นทางไปสู่จุดหมายแม้จะไกลเท่าไร จะไม่ท้อ อาจมีบางครั้งนะใช่ไหมที่เธอรู้สึกว่าไม่ไหวแต่มีพวกเราคอยยืนใกล้ๆเราไปด้วยกัน ไม่หยุดฝัน และเราจะเดินก้าวไป ไม่ว่าอะไรจะมาขวาง มุ่งมั่นกันอย่างสุดพลังเพื่อได้สิ่งที่หวัง ความฝันที่เราเฝ้ารอจะไม่ขวางมา เมื่อแสงสว่างในใจอยากนำทางไปสู่ความฝันยิ่งใหญ่ ก้าวไป ไม่เคยท้อ ช่วยจุดไฟในหัวใจของฉัน ให้รักช่วยส่องเส้นทางที่ฉันต้องเดินไป เข็มทิศก็คือหัวใจ นำทางไปสู่ความฝันยิ่งใหญ่ ถ้าพวกเราอยู่ข้างกันก็ไม่กลัวทั้งนั้น ความฝันที่เราเฝ้ารอก็จะได้ใจ ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน เส้นทางไปสู่จุดหมายแม้จะไกล เท่าไร
ค่ะก็ จบไปแล้วนะคะกับโชว์ของพวกเราทั้งหมดสามเพลงนั่นเองค่ะ ก็ ไอซ์วา มี
ร้อนไหมคะทุกคน
มีอะไรจะพูดกับ
อยากเสียตังค์แต่ก็ไม่มีตังค์จะเสีย
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ เพราะว่า คือมัน ถ้าจะให้พูดจริงๆมันยาวมากเลยแต่ว่า ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ ที่เราอยู่ด้วยกัน ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ไม่มีอะไรที่จะพูดนอกจากคำว่าขอบคุณแล้วจริงๆ ขอบคุณค่ะ
ก็ ไม่มีไอวาเราก็คงเหงาๆแล้ว ใช่แต่ว่าไม่เป็นไรก็ เราก็จะสู้ต่อไปนะทุกคน ไว้เจอกันปีหน้านะคะ